ส่องห้องนอน เอวา ทายาทหมื่นล้าน สวยหรูอลังการขนาดไหน ไปดู อีกหนึ่งนักแสดงสาวที่สวยน่ารักเก่งมากฝีมืออย่างเอวา ปวารวรรณ วีระภุชงค์ หรือเอวาตลกหกฉาก ทายาทเศรษฐีธุรกิจยาชื่อดังของไทย โดยเราจะเห็นผลงานการแสดงของเธอและความเคลื่อนไหวของเธอต่างๆผ่านจอแก้วและช่องทาง YouTube มากมาย สาวเอวารวยขนาดนี้หลายคนก็คงอยากเห็นบ้านของเธอ และเธอก็ได้เปิดบ้านหรูให้ได้ชมกันไป ไปส่องห้องนอนสุดหรูแสนน่ารักของเธอกันบ้างที่เธอเปิดเผยผ่านช่อง YouTube ซันฟาวาว่าในตอนเปิดห้องนอนเอวาครั้งแรกมีอะไรบ้าง